กันใช่ไหม
อ่าแต่ภาษากลางเขาเรียกว่าปลาฉลาด
ก็คือบ้านเราก็คือปลาฉลาดใช่ไหมคุณเสกศักดิ์
อ่า
ปลาปลา
ปลา
ปลานี้
ฉลาด
ฉลาด
ปลานี้ก้างมันจะเยอะทำไมเขาเขาถึงมาลาบลาบก็คือการสับ
อ่ะอ๋อสับให้ก้างแตก
อ่าสับให้มันละเอียดแล้วก็มาปรุงปลาที่ลาบแล้วก็กินได้เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นลาบปลาดิบ
สวัสดีครับทุกคนผมก้อยพัทลุงนะครับวันนี้ผมก็
กว่าจะได้กิน
มีโอกาสได้มา
บ้าน
บ้านคุณเสกศักดิ์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นวันนี้ที่อยากนำเสนอก็คือว่าจริงๆแล้วคุณเสกศักดิ์เนี่ยก็เป็นคนพัทลุงแต่เขามีแฟนเป็นคนจังจังหวัดน่านก็คือคนเหนือใช่ไหมคนน่านใช่ไหม
เขารู้กันหมดเลยว่ามีเมียแล้วที่นี่
อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร
คนบ้านเดียวกับผม
แล้วก็เชฟโด่งวันนี้ผมก็มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอ่าจับปลาที่เขาพยายามที่จะหนีเมียมา
ปัญหาวัตถุดิบ
อืมหนีเมียมาเพื่อที่จะอ้างว่าเออมาหาวัตถุดิบ
มาน้องเมีย
เออ
วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะทำแล้วก็มันมันรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกใหม่นะครับก็คือนี่วันนี้ก็ พี่โด่งหรือเชฟโด่งก็เป็นคนเหนือพี่แอลก็เป็นคนเหนืออ่าพ่อของพี่แอลอ่ะเพิ่งลงมาจากจากจังหวัดน่านทีนี้
จังหวัดน่าน
คุณพ่อเขาเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันเนี้ย ทุกคนครับสิ่งที่ผมอยากนำเสนอนะฮะอันนี้คือเป็นอาหารพื้นบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พื้นบ้านของคนเหนือเลย
คนเหนือ
คนเหนือ
อ่ะที่ผมอยากนำเสนอ นี่ดูนะฮะ ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมเห็นอ่ามันเป็น เขาเรียกว่า
อะไรพี่หนุ่ม
ทางเหนือเขาเรียกเป็น
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
กับแก้มเป็นสลัดชนิดหนึ่งแถวบ้านทางเหนือเขาเรียกสลัดมะเขือส้ม
มะเขือส้มแล้วมันทำลักษณะยังไงอะพี่
นะครับทางเหนือมามะเขือส้มคือมะเขือส้มคือมะเขือเทศ
อ่ะ
ภาคกลาง อ่าตัวนี้เราก็มาคลุกกับไอ อ่าพริกป่น
น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
อ่าน้ำปลา
มะนาว
มะนาวปรุงรสหน่อยให้มีรสชาติ
อืมก็มันคล้ายๆน้ำพริกใช่ไหม
ครับไม่ไม่ใช่น้ำพริกมันมันเหมือนว่าเหมือนเหมือนสลัดอ่ะ
อ๋อ
มันสลัดอย่างหนึ่งแต่เราใส่พริกป่นใส่มะนาวใส่อะไรลงไปเพื่อเป็นกับแกล้มกิน
โอเค
คู่กับพวกลาบปลา ที่เราจะนำเสนอ
อ่ะอ่ะตัวไหนอีกอ่ะ
อ่านี่คือลาบปลาเป็นปลา ทางเหนือเขาเรียกปลาตอง
อันนี้เลยดูหัวมันนี่
อ่าเขาเรียกปลาตอง
ปลาตองอันนี้อันนี้ก็คือตัวเดียวกันใช่ไหม
อ่า อ่าแต่ภาษากลางเขาเรียกว่าปลาฉลาด
ฉลาด
ก็คือบ้านเราก็คือปลาฉลาดใช่ไหมคุณเสกศักดิ์
อ่า
ปลาปลา
ปลา
ปลานี้
ฉลาด
ฉลาด
ปลานี้ก้างมันจะเยอะทำไมเขาเขาถึงมาลาบลาบก็คือการสับ
อืม อ่ะอ๋อสับให้ก้างแตก
อ่าสับให้มันละเอียดแล้วก็มาปรุงรสชาติ
ไหน ยกมายกมาดูที่
อันนี้เป็น ปลาที่ลาบแล้วก็กินได้เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นลาบปลาดิบ
ก็คือปลาฉลาดปลาตอง
ครับผมปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
อืมส่วนหัวไม่ทิ้ง
หัวไปทิ้งเอามาเป็นน้ำซุปต้มเป็นน้ำซุป
อื
หัวหัวกับหาง
ม เฮ้ยมันเป็น
หัวกับหางกับครีบ
อืมรีบื
อ ม
เป็นน้ำซุป
อ่าเป็นน้ำซุป
อ่ะเรื่องรสชาติ
เนื้อมันจะหวาน
เรื่องรสชาติเดี๋ยวค่อยว่ากันและส่วนตัวนี้ครับเชฟดง
อันนี้ก็คือตัวนี้
อันนี้
แต่เอาไปใครไม่กินดิบแต่ก็เอาไปคั่ว
อ๋อ
ไปผ่านให้มันสุกผ่านกระบวนให้มันสุกก่อน
อ๋อ อืมอย่างงี้ เอ่อถ้าพูดนะครับผมจะบรรยายให้ทุกคนฟังนะอ๋อเป็นสลัดนะครับก็คือว่าใช้มะเขือ
เอาภาษาเหนือ
ครับผมสไตล์บอกว่ายำอ่ะยำมะเขือเทศอะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะภาษา เขาเรียกอะไรนะ
ภาษาภาษาภาษา
มะเขือส้ม
มะเขือส้ม
สลัดสลัดมะเขือส้ม
ใช่
สำเนียงสำเนียงได้บ่เอ้ยไม่ใช่ได้บ่เดี๋ยวมันอีสานเลยเว้ย
กิน นะ ตัวนี้เขาจะกินคู่กับพวกลาบมะเขือเทศฤดูมะเขือเทศเขาก็แปรรูปมาเป็นพวกกินกับแก้มกับอะไรคู่ไปด้วยหรือว่าจะไปทำน้ำพริกอ่องไปทำอะไรก็ได้หมด
อืมอืม โอ อืมอืมโอเคเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่า อ่ามะเขือเทศก็เป็น เขาเรียกว่าพืชผักตามตามพื้นที่ภูมิภาคของประเทศไทยก็คืออยู่ทางภาคเหนือโอเคแล้วก็น้ำปลาแล้วก็พริกป่นอะไรอย่างนั้นก็ในรูปแบบลักษณะที่มันง่ายๆนะครับ
แล้วนี่
เรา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  ส่วนปลาตัวนี้หัวกับหางเขาก็
กลับ
ตรงๆนะห้ามดราม่านะครับคือด้วยภูมิภาคแล้วทางภาคเหนือเนี่ยในเรื่องของปลาเนี่ยเป็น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 ภูมิภาคที่แทบจะไม่มีเลยการได้ปลามานี่ก็คือต้องได้มาจากลำธารหรือว่า
หายาก
บึงเล็กๆพอได้มาเนี่ยเขาจะใช้วัตถุดิบอย่างคุ้มค่าก็คือ ไม่ว่าจะเป็นหัวหรือหางเขาจะไม่ทิ้งเขาจะทำให้เป็นน้ำแล้วก็ซดน้ำแกงกินกับข้าวเหนียวนะครับคน อันนี้ คือบอกตรงเลยนะถ้าเป็นบ้านเราฮะทิ้ง
ไม่
ส่วนตัวนี้เอาเนื้อมาเพื่อที่จะ
เอาไว้ได้
เอาเนื้อมาทำเป็นลาบแต่เป็นลาบดิบก็คือปลาฉลาดบ้านเราก็คืออย่างที่เชฟโด่งบอกคือเขาเรียกว่าปลาตองปลาตองทำไมต้องเรียกปลาตองอ่ะมันเป็นใบตองเหรอหรือไง
มันแบนเหมือนใบตอง
อ๋ออืมแต่ละภูมิภาคก็เรียกต่างกันอันนี้ดิบนะครับก็ น่าจะพวกผักชีหรือว่าพริกป่นหรือมะนาวอะไรอย่างนั้นนะแต่ผมยังไม่ได้ชิมนะ
มีมะแขวนด้วยมีมะแขวน
มีอะไรนะ
มะแขวน
มะแขวนคืออะไร
เครื่องเครื่องเทศทางภาคเหนือ
เออเครื่อง เหมือนคล้ายๆเครื่องเทศ
อ๋อ
จะมีความหอมเผ็ดๆหน่อย
อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
จานน้ำทำสุก
แต่ว่าทำสุกนี่ฮะก็คือน่าจะเป็นเครื่องแกงของทางภาคเหนือเอาละ อ่าคลิปนี้ก็จะไม่ลงลึกอะไรมากแต่ว่าอ๋ออันนี้เป็นอาหารบ้านเราผัดเผ็ดปลามี่หลังทุกคนน่าจะรู้จักนะครับคือวันนี้จริงๆแล้วอาหารเหนือถามว่า
มาหาแม่
<laughs> ถามว่า
มาหาแม่เลย
ถามว่าเคยสัมผัสไหมอาหารเหนือ
มาสิมาหาแม่
ผมเคยสัมผัสนะครับแต่ว่าถามว่ากินได้ไหมกินได้เลยแหละแล้ววันนี้ข้าวสวยผมก็จะไม่กินด้วยผมจะกินข้าวเหนียวครับทุกคนอืมถามว่ากินได้
ขาวไหม ขาวไหม
หืม
อาหารเหนือขาวไหม
ขาว <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะผมจะชิมผมจะชิมแล้วผมจะบอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ผมขอชิมสุกก่อน
เอาข้าวเหนียว
อ่าข้าวเหนียวพี่แอลขอบคุณมากครับผม ผมขอชิม
ไปเนี่ยที่ตัวนี้
ก็เครื่องเทศของภาคเหนือถ้าใครเคยกินลาบเหนือนะครับจะจะบอกได้เลยว่าก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเองก็คือว่าจะมีกลิ่นที่มันแตกต่างจากจากเครื่องแกงของของภาคใต้เรานะพี่สิงห์นะมันไม่เหมือนเลยนะฮะ
อันนี้มันจะออกซ่าๆของมะแขวน
อ่ะงั้นผมจะชิมดิบดูนะ อืม มันเละๆนี่คือเขาเอาไปสับเลยใช่ไหม
สับจนเละเลย
เละจนแบบเป็นวุ้นเลยครับทุกคนอืม แล้วว่ากลิ่นมันจะออกคาวๆหน่อยเดี๋ยวถามว่าถนัดไหม ไม่ถนัดแต่ถามว่าพอกินได้ไหมผมผมผมกินได้ครับ ส่วนน้ำแกงนะฮะอันนี้ก็คือว่า ทางภาคเหนือของเขาก็คือเขาจะต้มใสๆอย่างเงี้ยมันมันด้วยเรื่องของวัตถุดิบด้วยฮะภูมิภาคแต่ละพื้นที่ความสมบูรณ์มันต่างกันนะฮะ นะมันก็จะออกแบบจืดๆแล้วถ้าใครถ้าใครไม่เคยกินเนี่ยก็คงจะกินยากหรือว่าคงจะกินไม่อร่อยแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบฮะอาหารเหนืออาหารอีสานเพราะว่าผมเคยใช้ชีวิตอยู่แล้วก็เคยกินมาก่อนอันนี้อะไรพี่เสก
มะเขือส้ม มะเขือส้ม
มะเขือส้มก็คือเอามะเขือมะเขือเทศไปไปคลุกกับน้ำจิ้มแจ่วนั่นเอง แล้วก็จิ้มกับข้าวเหนียวมันก็คงอร่อยนะตามสไตล์ของคนในพื้นที่นะ ทุกอย่างมันจะลิขิตชีวิตของเราก็คือวัตถุดิบภายในท้องถิ่นนั่นแหละ ทำให้คนเคยชินนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมแค่อยากจะบอกว่า วันนี้รู้สึกอะรู้สึกว่าว้าวนะรู้สึกดีใจกับการที่ได้มาสัมผัส อาหารเหนือแล้วก็อันนี้ก็เลือกที่จะไม่กินข้าวสวยด้วยกินข้าวเหนียวนะครับทุกคนขอบคุณพี่เสกนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่แอลขอบคุณเชฟเชฟโด่งด้วยที่ทำให้ผมได้สัมผัสกับ รสชาติของอาหารเหนืออีกครั้งหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ